เขาคนนี้กำลังจะตายในไม่ช้า แต่แทนที่จะเป็นห่วงตัวเอง เขากลับเป็นห่วงเจ้าหมาข้างกายแทน นั่นเพราะโลกทั้งใบถูกดวงอาทิตย์แผดเผาหมดจด ทันใดนั้นเขาตัดสินใจสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมา เขาทำการโปรแกรมทุกอย่างเกี่ยวกับการดูแลหมา เพื่อที่จะให้มันดูแลเจ้าหมาหลังจากเขาจากโลกนี้ไป เมื่อทำทุกอย่างเสร็จสิ้น เขาตั้งชื่อให้มันว่าเจฟ และพวกเขาเริ่มออกเดินทางอีกครั้ง ครั้งนี้เขาตั้งใจจะไปซานฟรานซิสโก เพราะเป็นที่ที่เขาไม่เคยไปและต้องไปให้ได้ก่อนจะสิ้นลม ระหว่างทางขับรถ พวกเขาเจอกับพายุรุนแรง แต่ยังโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร หลังจากนั้นพวกเขาช่วยกันซ่อมรถ และทำให้เห็นเลยว่าเจฟมีประโยชน์ขนาดไหน จนนานเข้าเจฟก็เริ่มขับรถเองได้ทำให้เขาประทับใจในตัวเจฟสุดๆ เพราะเป็นครั้งแรกที่เจฟคิดอะไรเองได้ จนวันรุ่งขึ้นเกิดเรื่องไม่คาดฝัน มีผีเสื้อบินมาตายหน้ากระจกรถ นั่นหมายความว่าแสงแดดด้านนอกกลับมาเป็นปกติ และเป็นครั้งแรกในรอบสิบ สิบปี ที่เขาได้สัมผัสกับแสงแดดอีกครั้ง ระหว่างที่นั่งกินของอร่อย เขากลับไอออกมาเป็นเลือด เจฟฟรีย์พยุงเขาไปขึ้นรถ แต่เขากลับหยุดเจฟและสวมกอดเจฟไว้ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนได้กอดลูกชายยังไงอย่างนั้นทว่าไม่มีใครรู้เลยว่าคืนนั้นเป็นคืนสุดท้ายของเขา แต่ภารกิจของเจฟยังไม่จบ หลังจากขับรถกว่าหลายชั่วโมง เจฟกับเจ้าหมาก็ได้มาถึงโกลเด้นบริดจ์ในที่สุดเจฟได้สานฝันสุดท้ายให้เขาสำเร็จ แล้วคุณมีสัตว์เลี้ยงที่รักมากขนาดเขาไหม